갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
การเปิดบัญชีธนาคารคงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็ใช้เน็ตแบงก์อยู่นะฮะ แล้วก็มี แอปของธนาคารนั้นๆอยู่นะครับ ท่านเนี่ยสามารถที่จะเปิดบัญชีเพิ่มได้นะครับเป็นบัญชีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลองดูนะฮะอันนี้ เป็นบัญชีของกรุงไทยนะครับผมมีแอปอยู่แล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ เข้าไปเลยนะครับในแอปกรุงไทยนะครับผม โอเคเข้ามาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปที่ บริการของธนาคารนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับแอปกรุงไทยนะครับจะเป็นบริการ ของธนาคารนะครับด้านล่างขวามือตะกี้นะฮะแล้วก็ คุณก็เข้ามาเลยนะฮะ เปิดบัญชีนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะฮะเลื่อนมาตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามี ด้านล่างนะครับบริการ online ตรงนี้นะฮะเปิดบัญชี online นะครับกดเข้าไปอันนี้นะฮะ ก็จะเป็นแนะนำนะครับขั้นตอนนะฮะ คือต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับมีสัญชาติไทยนะฮะก็เปิดสูงสุดได้5บัญชีนะครับ อันนี้ก็ ต้องมีเงินในบัญชีนะครับเคลื่อนไหวนะ ถ้าเป็น0 บาทเนี่ย45 วันธนาคารจะปิดนะครับแล้วก็ อันนี้ต้องนะครับข้อ4จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนนะครับเพื่อกรอกข้อมูลในกระบวนการ การเปิดบัญชีนะครับกดไปตรงนี้นะฮะเปิดบัญชีครับผม โอเคแล้วก็ยอมรับเข้าไปครับกดยอมรับนะครับข้าพเจ้ายอมรับ อันนี้นะครับ ถ้าคุณมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ สมมติว่าสาขาไหนเป็นในตัวจังหวัดในตัวอำเภออย่างนี้นะฮะ ที่เราเคยไปเปิดสมุดที่ไปเปิดที่ธนาคารสาขานั้นๆนะครับเขาก็จะให้เลือกนะฮะว่าเราจะเลือกอะไรนี่นะฮะผมมีตอนนี้ในระบบของธนาคารกรุงไทยเนี่ยมีอยู่3สาขานะครับถ้าคุณอยากจะเปิดณตอนนั้นเนี่ยอยากจะเปิด online เนี่ยเป็นบัญชีธนาคารไหนคุณก็กดเข้าไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของผมก็จะเป็นสาขาที่นี่นะฮะแล้วก็ กดถัดไปนะครับ อันนี้นะฮะเนี่ยบัญชีเราอะไรนะฮะชื่อเราชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ ถัดมาเนี่ยอันนี้นะครับเราต้องกรอกนะครับเพราะว่า หมายเลขหลังบัตรแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สิ่งที่เราจะต้องปกปิดนะครับไม่ให้ ตรงนี้กับคนอื่นนะครับเพราะว่ามันจะมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ เราก็กรอกไปนะครับผมกรอกให้มันครบนะฮะ ตามเลขหลังบัตรประชาชนนะฮะ นะครับ กรอกหมายเลขหลังบัตรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดถัดไปนะครับ ออกไปฮะว่าเราจะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอันนี้ก็จะขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เราไปเปิดครั้งแรกนะครับที่อยู่อะไรก็กรอกไปนะครับ อย่างนี้นะครับกรอกไป แล้วก็เบอร์โทรนะฮะก็กรอกไปนะครับ กดถัดไปเหมือนกันนะครับ ชีนะครับเราก็กรอกไปเลยฮะเพื่ออะไรฮะ เพื่อออมเงินเพื่อหมุนเวียนก็ว่าไปนะครับ แหล่งที่มาของรายได้ก็เป็นเงินนะครับธุรกิจส่วนตัวนะมีตั้งแต่เงินออม นะครับเงินได้จากการประกอบธุรกิจเงินออมเงินตอบแทนนะอันนี้ก็กดไปนะครับอันนี้ผมรับจ้างนะครับไม่มีตังค์ รับจ้าง ประเทศที่มาของเงินนะครับอันนี้ก็ระบุไปนะครับเราก็อยู่ประเทศไทยก็ รับจ้างอยู่นี่ก็ เงินมาจากประเทศไทยนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยรายละเอียดบัญชีก็จะขึ้นมานะครับ คุณก็กดยืนยันแค่นี้นั่นเองนะครับแล้วกดยินยอมนะตรงนี้นะครับ การให้ความยินยอมในกลุ่มบริษัทเรายินยอมไม่ยินยอมก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูแอปอื่นบ้างนะครับของธนาคารอื่นบ้างนะครับอันนี้ของผมก็มีอีกบัญชีหนึ่งก็เป็นของ SCB นะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือจะดีอย่างหนึ่งคือไม่มีสมุดคู่ฝากนะก็อาจจะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับปกติมีสมุดคู่ฝากอาจจะอยู่ที่ ดอกเบี้ย 0.5 นะฮะอย่างเงี้ยนะฮะต่อปีนะครับ ถ้าเป็นออมทรัพย์ถ้าเป็นไม่มีสมุดคู่ฝากก็อาจบางธนาคารจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1 ถึง 1.5 ได้นะฮะ อันนี้ของผมมีแอปธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับก็ เปิดเข้ามาตั้งแต่ธุรกรรมของฉันนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็มาเปิดบัญชีตรงนี้นะฮะ มุมขวาล่างนะฮะเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ อันนี้มันก็จะให้เราใส่รหัส พินไปนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะมีนะฮะ สมุดเงินฝากออมทรัพย์แบบไหนนะฮะอันนี้ก็ มาเป็น เปิดได้นะครับ ก็เปิดไป อันนี้จะเปิดได้1บัญชีนะครับเปิดได้อีก1บัญชีทางออนไลน์นะครับ ประเภทออมทรัพย์จะเปิดได้1บัญชีแล้วก็ อย่าง1บัญชีนะครับกดยอมรับเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็ยืนยันตัวตนนะฮะก็หมายเลขบัตรประชาชนด้านหลังเหมือนกันนะครับจะมีความสำคัญนะฮะอันนี้ ก็ต้องปกปิดกันนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะฮะ นะ อันนี้มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้นะฮะเป็นข้อมูลที่เคยกรอกไว้นะฮะก็ มาถึงขั้นตอนยืนยันนะครับ จะเป็นประเภทเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์นะครับเราก็จะกดไปนะฮะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าชื่อบัญชีอะไรนะครับสาขาที่ไหนนะครับชื่อบัญชีแล้วก็ที่ไหนนะฮะ ข้อมูลบัญชีนะฮะ แล้ว ก็จะมีรหัส OTP นะฮะส่งมาให้ที่ไหนเราก็กดไปนะฮะ ส่งมาที่เบอร์มือถือที่เราให้ไว้นะฮะ อันนี้ถ้าไม่มีเบอร์ก็เราก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ มาที่รหัส OTP นะครับ ก็เข้าไปดูรหัส OTP นะฮะ โอเคนะครับ แค่นี้ก็จะได้ เปิดบัญชีคุณก็จะได้บัญชีเงินฝากมาอีก 1 บัญชีนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าคุณได้ทำการเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ คือเสร็จแล้วครับแค่นี้นะครับมีเนี่ย ก็เป็นเงินฝากออมทรัพย์ online เนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับลอง ไปทำกันดูนะครับ ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นำเสนอท่านต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม